สาธุ เอาก่อนทำพิธีฟังนิดหน่อย วันนี้ พลเอกกสินทองโกมล อายุ 86 ปี 68 ปี เมษามาทำบุญวันเกิด เรื่อง ทุกคน ที่เกิดมานั้น ย่อมมีบิดามารดาเป็นแดนเกิด แล้วก็ เมื่อโตขึ้นแล้ว ทางศาสนา ก็ให้วัดตัวเองว่า เรา เป็นบุตร เทียบตนกับฐานะ พื้นฐาน มูลบาป ของบิดามารดากับเราแล้ว ถ้าเรามากกว่าท่าน ดีกว่าท่าน ก็ถือว่าเป็นอภิชาตบุตร ถ้าเสมอกัน ฐานะความรู้ความสามารถ เท่าเทียมกันเรียกว่าอนุชาตบุตร ถ้าต่ำกว่า เรียกว่า อวชาตบุตร ฉะนั้น เรื่องมารดาบิดา เป็นผู้ให้ ร่างกายนี้กับเรา ถ้าเผื่อว่า โลกคนไหน มี ความดีความงาม ฐานะชื่อเสียง ยิ่งกว่าพ่อแม่แล้ว พ่อแม่ก็จะ มีความสุข เรื่องคนที่ดีคนอื่นนั้น คนทุกอาจจะมีคนอิจฉา แต่มารดาบิดาแล้ว ยิ่งลูกเป็นคนใหญ่คนโต ตำแหน่งนั้นสูงกว่า ท่านจะโมทนาด้วยไม่มีอิจฉา เรื่องนองเดียวกัน ลูกที่เป็นคนที่ มีความรู้งาน สูงกว่าบิดามารดาก็ตาม ก็ต้องคิดคนนั้น ว่า เรื่องนี้ใครนี้ เราในพักเรียน เราเป็นเพียงจิตวิญญาณ ที่เดินทางมาเกิด แล้วก็เกิดในสกุลไหน อย่างน้อย วันเกิดของโลก เป็นวัน ทุกข์ของพ่อแม่ เราต้องมีการ คิดถึงคนท่าน ถ้าท่านอยู่แล้ว ก็มีการมีกลับไปให้บ้าง นำของเลี้ยง ของกันไปให้บ้าง แต่พอท่านล่วงลับไปแล้ว เช่นปู่ย่าตายายเรา เราไม่ต้องจะส่งของขวัญ เงินทองก็ไม่ได้ ก็ทำบุญอย่างนี้ พระเจ้าทรงแสดงว่า นอกเราทำบุญได้บุญเองแล้ว ยังสามารถอุทิศ กุศลบุญนี้ ไปยังเปรตชน ที่โลกวิญญาณได้ นี่แสดงว่า เป็นชาวพุทธนี่คืออย่างหนึ่งว่า ท่านถอยรู้ว่า ตัวกายนี้ เป็นทวดของพ่อแม่ เราไม่ได้สร้างกายนี้ตัวเอง ทั้งกาย นี้ เป็นของพ่อแม่ แต่ว่าพ่อแม่นั้น ไม่ได้ให้จิตใจกับเรา จิตใจนั้นเป็นของตนเอง สืบต่อจากอดีต ถ้า เราทำมาดี ปัจจุบันก็ดี ทำดีต่อไปอีกข้างหน้าก็ดี ถ้าเรามา อยากเห็น แสดงว่าอดีตทำมาไม่ดี ถ้าทำไม่ดีอีก อนาคตก็ลำบากอีก นั่นจะหมายความว่า เรื่องของชีวิตนั้น มีขึ้นมีลง ตามความสามารถทางโลกและทางธรรมะ มาดี เพราะมีบุญเดิม อยู่ดีเพราะทำบุญเดิม ก็ลงไปดี ไม่บุญเพิ่ม แต่บางคนนั้น มาไม่ดีไม่มีบาปเดิม อยู่ไม่ดีก็ทำบาปเติม ไปไม่ดี เพราะมีบาปเพิ่ม ดังนั้น การที่พวกเราทั้งหลาย มาได้บุญล้นฐานด้วยกันต่างๆมีใครมาไหว้พระ สวดมนต์ ถวายทาน อธิษฐานภาวนานะ ก็ถือว่า เป็นประโยชน์ตนเองด้วย เป็นประโยชน์เรื่องอื่นกว้างขวางไปด้วย แผ่กุศลไปยัง ศาสนาได้ แผ่กุศลให้แก่เทพเจ้าได้ แผ่กุศลให้แก่ญาติเราได้ จึงได้โมทนา ด้วยกุศลล้น ที่เราทำอะไรนั้น ก็ขออ้างอำนาจคุณพระเถระไตร และสมดุลอะไรที่ทำมา ในส่วนช่วยทั้งหลาย เราจะภาพในวันนี้ พลเอก สินตำรวจ และญาติพี่ทั้งหลาย พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายในการ ขอจงประสบความสุขมาด้วยอายุวนะสุขภละ ปรารถนาใด ให้ได้ผลได้ดี โดยทุกท่านทุกท่านทุกคนเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะ วะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชา จรณะ ปันโน สุขโต โลกวิ อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติสวะ ขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู หีติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ โยปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ภะนาย ภาหุนาย นาทินาย อัญญลิกรณี อนุตตรังปุญญาเอตังโลกัสสะ อาหงตังอัญญ นิรันดามุทันตังเรเม ปะนิรังโกระ นะมาระกานามิ มาวิเนนะจินาวะมุเนโน ตันเตยะสา ภวตุเต ชยมังคลา นิ อา นิ กามามิโย นะ ราวะ ธรรมะ ยะหังกันเตโหรันลาเวเน เนนาวะโมเนโน เต นะ เอ อา อิ รา พยาวะ อานิอันนะ ราวามิ กาวะ โรรารุรัน เมตัง ภเวเดนายิ โมเนโน เต ภวันเต อารานิ อินะ กาวะเน สุรารุนัน ทาว นิโยนะ มะ กะเรมะ นะวัน เอ เอนัง เยนะวะ ตันเน ภวันเต อารานิ เอวังกาวินิ เจนดายะ ทาวานัง กาลัง ยามัน สันเดนะ กาเวเดนะเยนะวะ ตันเด ภวันเต อารานิสา วิหายมติ ยาวะทังเก วานะปิโร วิลมะ อานิ กามวะตัง อานิปัญญาริโน นิ โมเนโน เน นะ อาวันเต อารานิ อารานิ
กาธิกานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตนาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเนมตันติจิตวานะเน วิวิธานิสุปัสสวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสังกยานังนันติ Watanatham เอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตบัลลังเกสีเส ปนาวิโม คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปานังสุติตังสุขโนสุขโหโตจะสุเยตังสัมมจาริสุปปาตินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานาลปันตะเทปนา
เยเนภวตุธรรม
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว ตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติ ภาวันตุเต
ไม่กดนะ จะถามอะไรบ้างครับ บอกแล้ว ไม่มี พี่ต้นครับ ผมเรียกครับ
ไม่ปวดนะ จะถามอะไรบ้างครับ ปล่อยครับปล่อยครับผมปล่อยครับผ่านเลย ผ่าน